สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ลูกตาลนะคะ จาก YouTube Channel และ Facebook Fanpage Tarot by Luktan ค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่านะคะ เขาคนนั้นยังรักฉันอยู่ไหมนะคะ กติกามีไพ่ทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ตั้งสมาธิแล้วเลือกมา 1 กองนะคะไพ่ที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ The Wheel ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นยังรักคุณอยู่นะคะ ความรักของคุณยังดีอยู่ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Swords ค่ะ รักครั้งนี้นะคะ มีความเครียดวิตกกังวลนะคะ เขาอีกใบหนึ่งนะคะได้ Seven of Swords นะคะ น่าจะมีเรื่องที่โกหกหลอกลวงนะคะ บางคู่เนี่ยอาจจะไปถึงการมีชู้มีกิ๊กก็ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็คนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะขึ้น Queen of Cup ค่ะตาลมองว่าเขาคนนั้นยังมีใจรักคุณอยู่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ ใครได้ไพ่ใบไหนเนี่ยเขียนคอมเมนต์บอกกันนะคะ กดหัวใจกดติดตามพี่ลูกตาลไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ใครที่ได้ใบไพ่กองที่ 2 นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ อยากให้ดูพฤติกรรมเขามากกว่านะคะ ไม่ต้องเชื่อดวงเสมอไปก็ได้ค่ะ ดูพฤติกรรมเขาด้วยนะ ก็ใครอยากได้ topic อะไรเขียนคอมเมนต์บอกกันไว้นะคะแล้วมา